สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับของกวางอีหลีครับแฟนเก่าแฟนใหม่ มาติดตามมื้อนี้กวางอีหลีสิพาพี่น้องมาเบิง การปลูกพืชผักสวนครัวเนาะ ปลูกอยู่ปลูกกินอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ อันนี้ เป็นแปลงผักครับเป็นแปลงผัก งามครับ ปลูกกินเองไม่ได้ปลูกขายเด้อพี่น้องเด้อปลูกกินเอง จริงๆกับว่าแม่นของกวางอีหลีดอกของพี่น้อง บ้านใกล้ชิดติดกันนี่ล่ะ ทั้งหลังก็เลี้ยงงัวครับทั้งหลังเลี้ยงงัว เป็นอาชีพบ้านเฮาหลังจากเฮ็ดไร่นาแล้ว ก็ปลูกผัก มีหอดผัก อันนี้ผักเอ่อเคลื่อนว่าหอมแดงเนาะ ผักบัวหอมแดง ปลูกเอาหัวครับปลูกห่างๆปลูกเอาหัวบ่ได้ปลูกที บ่ได้ปลูกขายแต่ว่าปลูกกิน หอมแดงต้นใหญ่ๆท่านนี้เป็นกระเทียมครับกระเทียม ฟังท่านนี้เป็นกระเทียมกระเทียมใบน้อยๆแหลมๆ แต่ว่าหัวดีเด้ หัวใหญ่หัวงาม ต้นบ่งามแต่ว่าหัวดี ให้พี่น้องได้เห็นอันนี้คือการปลูก พืชผักสวนครัวไว้ทะอยู่ไว้ทะกินอยู่บ้านเฮา ปลูกหอมปลูกกระเทียม นะครับ อยู่หัวไฮไปหน้า ทั้งผุนกะ เป็นหน่วยสาเนาะสาขุดสาไว้ถ้า เอาไว้หดนี่นะ มาทางนี้บ่นี่ มาเบิ่งบักพริกครับ มาเบิ่งบักพริก ย่างมาเบิ่งน้ำกัน บักพริก แต่ว่าตอนนี้กินบ่เบิดดอก บักพริกทั้งนี้นี่ ปลูกไว้ถ้าขาย บักพริกปลูกขายแต่ว่าปีนี้มันถือพายุมา พายุมาเฮ็ดให้บักพริกบ่งามปานใด บัดนี้พอแต่พ้นพายุเสร็จแล้วนี่ หลังจากเบิดฟ้าเบิดฝนบัดนี้ต้องเร่งน้ำใส่ครับเร่งน้ำใส่ เพื่อจะให้บักพริกเป็นหน่วยมาเบิ่งที่ละบัดนี้ กำลังออกหน่วยออกดอกดก ต้นน้อยๆแต่ว่าดกพี่น้องมาเบิ่ง กำลังออกดอกออกหน่วย ต้นนี้ปลูกขายแน่นอนไม่ได้ปลูกกินดอกตัวนี้ เดี๋ยวก็เก็บครับเดี๋ยวก็เก็บ เห็นดอกบ่พี่ว่าพี่น้อง นี่ดอก ดอกพุเต็มต้นหน่วยก็เต็มต้นครับ ต้นบ่งามแต่ว่าหน่วยดก เกษตรบ้านเฮาครับเกษตรบ้านเฮา เอ้ยต้นนี้แห้งดกครับนี่ต้นนี้น้อยจังไดมีแต่หน่วยบ่นี่ นี่ต้นนี้น้อยมีแต่หน่วยนี่ ก็เลยมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องที่เพิ่นอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวสิบ่มาเยี่ยมเดี๋ยวเพิ่นสิว่าให้ไปแต่ทางอื่น อ้าว นี่คือเกษตรแต่ว่าเฮ็ดจังซี่ บ่ได้ได้ถ้าบ่มีแรงน้ำเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพุ่นสระหน่วยใหญ่ สระหน่วยน้อย มา นั่งอยู่ไกลนี่รักบัก รักบักกล้วยซะว่าแหม่ ก็ไปอยู่ไกลแต่พี่น้อง สะหน่วยหน่อยครับตอนนี้สะหน่วยหน่อยสะเกา สะเกาพักตบหลาย สะเกาพักตบหลายแต่ว่าก็ ปูปลาหน้าหนังก็พอได้กินอยู่ เอาไว้แต่หดผักครับเอาไว้แต่หดผัก สะหน่วยใหญ่อยู่ฟังปุ่นครับพี่น้อง อยากเห็นหนาว่าเป็นดีอยู่พุ่นแต่โอ้ย เลี้ยงงัวจักตัวเดียวเนี่ย
เก้าโตครับ
งัวเก่าตัว
ปาด
บัดนี้เอาเข้าบ้านอยู่บ่เอาไว้หน้า
เขาบ้านอยู่ครับ
เอาเข้าบ้านอยู่
ครับผม
อันนี้เป็นพ่นเจ้าของ
ครับครับพ่นเจ้าของ
คือปลูกอะไรปีนี้
มันบ่มีหอมครับ หอมขาดตลาด
หอมขาดตลาด
ครับผม
ก็เลยได้ซ้ำนี่
ครับ
มันนี่ ปลูกต้นนี้กินเบิดอยู่บ่
ปลูกไว้เอาพันธุ์มันครับปีหน้าก็มาปลูกใหม่ ปลูกน้ำกินน้ำนะครับ
ปลูกน้ำกินน้ำ
ครับผม
บ่ได้ปลูกขายปีนี้
บ่ครับบ่มีพันธุ์นี่ไว้เฮ็ดปีหน้า
เพราะว่าเพราะว่าพันธุ์มันเบิดแล้ว
ครับผม
ก็เลยเอาไว้ถ้ากิน
ครับ
ท่านแล้วบ่เอาพันธุ์มันไว้ปีนี้ราคาพันธุ์หอมมันแพง
ครับผม
หาซื้อก็บ่ได้
แน่นครับ
อันนี้คือกระเทียมเนาะ
ครับกระนี่หอมแดงตรงนี้กระเทียมครับผม
กระเทียมต้นนี้นี่ลงได้จังมือเนาะ
นี่เดี๋ยวประมาณเดือนกว่าครับ
ได้ประมาณเดือนกว่า
ครับผม
อีกโดนมาได้จะปลูก
อีกประมาณเดือนหน้านี่ครับ
เดือนหน้า
ครับผม
แสดงว่า เอาไว้อยู่ จักมือทั้งหมด
ทั้งเบิดนี่ประมาณ
สามเดือนบ่
ประมาณนี้แหละครับสามเดือนครับผม
สามเดือนแม่นบ่ ปลูกสามเดือนหัวแน่น
ครับผม
หัวแน่นเอาไว้ได้เบิดปีแต่ว่าถ้าอายุมันหน่อยมันก็ไว้ได้ได้บ่โดน
ครับ มัน แมนครับมัน
วันนี้วันนี้หอมหอมเนี่ยเอาไว้โดนมันได้หอม
รีบ หอมนี่บ่ครับ หอมนี่ถ้าเฮาปลูกไว้นี่ มันออกดอกมาจะรอบหนึงไหมครับ หัวแก่เขาก็ถอน
ต้องรอให้ออกดอกเลยบ่
มัน ครับผมนี่มันออกดอกครับมันกำลังสัดขึ้น
กำลังสัดขึ้นมีแต่ต้นใหญ่ๆ
ครับผมเพราะท่านลงหัวดีครับนี่
ก็กำลังกำลังแตกกอกำลังกำลังแตกหัว
ครับ ครับผมกำลังขึ้นหัว
อ่ากำลังขึ้นหัว
อืม
โอ้ยแล้วก็ไปถอนไปถอนมันเห็นหยัง
กำลังขึ้นซ้ำนี่แหละครับมันบ่ทันลงหัวคันลงหัวแล้วมันเป็นหัวแดงเลยนะครับ
เพราะว่า ต้นต้นนี้มันขายต้นได้นี่นี่
ครับผม
ซ้ำนี่ขายต้นได้พี่น้องต้นนี้ขายหัวบ่ได้
ครับ
ครับต้นนี้ขายต้น ถ้าซ้ำนี่นี่ไปใส่ต้มใส่แกงใส่ลาบใส่ก้อย มันค่อยซีแมนเพราะว่า มันมันเป็นหัวแต่ว่าต้นมันอุดมสมบูรณ์ต้นอุดมสมบูรณ์บ่ได้ฉีดยาเด้อพี่น้องเด้อเอาขี้งัวขี้ควายมาใส่
ครับ
เอาปุ๋ยคอกมาใส่มันค่อยงามซ้ำนี่ นี่คือการปลูกผัก พื้นบ้านเฮา จริงๆที่ปลูกขายแหละแต่ว่าพันธุ์ผักบ่มีก็เลยสิปลูกตัวนี้เอาเป็นพันธุ์ปลูกเป็นพันธุ์บัดนี้บักพริกปีนี้เป็นยังไงเนาะบักพริกปีนี้
พริกปีนี้บ่ครับบ่ฟองหันมันถือพายุถือฝนแนมแน่ครับ
พายุเข้ามาสองหน่วยซ้อนๆก็เลย
ครับผม ครับผมก็บ่ค่อยได้ครับปีนี้
เฮ็ดให้บักพริกลาเลยบัดนี้
ครับผม
แทนที่มันจะแตกมันก็บ่แตก
แมนครับ
กิโลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้มันก็สี่สิบกว่าบาทครับมันลงครับบางเจ็ดสิบบางหันบ่ทันเพิ่นบ่ได้
สี่สิบกว่าบาทแม่นบ่ วางเจ็ดสิบบ่ทัน
ครับผม
เพราะว่าบักพริกมันหย่อ
ครับ มันถือพายุเฮ็ดนำบ่ทัน
อืม แต่อีกโดนปานใดคนที่ได้เก็บบัด
อีกประมาณสองอาทิตย์ครับสิเก็บ
สองอาทิตย์แม่นบ่
ครับผม
จากหน่วยที่เห็นอยู่นี่
ครับผม
สองอาทิตย์เก็บบักพริกดิบ
ครับผม ครับ
เก็บบักพริกดิบบักพริกสุกเขียว
พริก
บ้านเฮา
ขาย
มีพ่อค้าคนกลางเขามารับอยู่หม่องพี่น้อง พ่อค้าคนกลางมารับแต่ว่าบักพริกปีนี้ราคาดีแต่ว่าบ่มีบักพริกขาย
ครับ แมนครับ
คือคือเพิ่นว่าฟังนั่นน่ะพายุไล่กันมาสองลูกนำนำมาบัดนี้เฮ็ดให้ดินมันแฉะเนาะดินมันแฉะ
ครับผม
ดินมันแฉะเฮ็ดให้
หน้าดินมันแข็งบันหากบ่แลน
หาก อ่า หากมันบ่แล่น
ครับ
บัดนี้บักพริกมันก็หย่อลง
ครับผม
อันนี้ อยู่ในช่วงของฟื้นฟูเนาะ
ครับกำลังฟื้นฟูครับกำลังขึ้น
ฟื้นฟู ก็อีกโดนอยู่ แต่ว่าเอาไว้อีกโดนปานใดบัดนี้
สิเก็บบ่ครับ
หมายความว่าสิปล่อย
นี่บ่ทันได้พองวดเด้อครับนี่
วันได้พองวดอยู่
ครับผม
โอ
บ่ทันพองวดอยู่ครับ
้ วันได้พองวดอยู่
ครับผม
บางทีพ่นเก่าเพิ่นเนี่ย เพิ่นปล่อยแล้วมันบ่บางคนเพิ่นปล่อยแล้วเนาะ
ครับผมปล่อยแล้วครับ ส่วนผมก็ปล่อยแล้วครับ
อ่าเพิ่นปล่อยแล้ว แต่ว่าพี่เฮากำลังเป็นหน่วย
ครับผมกำลัง
หน่วยกำลังขึ้นดก
ครับ
กำลังออกดอกออกหน่วยเอาละเอาราคาตัวนี้ดีแล้วล่ะ
ครับผมขอแต่ว่าอย่าหลุดสี่สิบ
บ่ลดบ่ลดบ่ลดราคาปีนี้บ่ลด
ครับ
นี่คือการเฮ็ด เกษตรพื้นบ้านเฮาเนาะ
ครับผม
ของพี่น้องบ้านโนน พี่น้องบ้านโนน บ้านโนนหมู่ที่
แปดครับ
แปดบ้านโนนหมู่แปดตำบลลองแดงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ อันนี้กว้างอีหลีมายำยำพี่ยำน้อง ในช่วงของมายำบ้านเล็กน้อยนำก็เลยออกทงออกทามาเบิ่งพี่เบิ่งน้องเหตุการณ์เกษตร
ครับผม ปุ่นข้างปุ่นก็เลี้ยงปลาไว้ปลานิ่น
ช่วง ทางนั้นสายใหญ่แม่นบ่
ครับผมสายใหญ่เลี้ยงปลานิ่น
สายใหญ่ปลานิ่นเดี๋ยวสิไปเบิ่งสายใหญ่ครับอันนี้เป็นเกษตรผสมผสานเฮ็ดหลายๆอย่างนำกัน
ครับผม
ถึงยามใดก็ได้กินตัวนั้น
ครับ
ไอ้งัวควายก็บ่ทิ่มปลูกเพราะว่ามันมีที่ไร่ที่นาเนาะ
ครับผม
มีที่ไร่ที่นาตัวนี้เอาพ่นครับเอาพ่นเฮ็ด ขนาดอยู่พ่นสูงๆพายุมายังเอาบ่อยู่ ครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งสาเลี้ยงปลาเนาะไปเบิ่งสาเลี้ยงปลา มันในโลกแต่ปลานี่ปลานี่ปลานี่
ปลานิ่นครับ
มาอยู่กับพ่อบัน
ครับผมเป็นเคยพ่อบ้านนี่ครับ
เพิ่นมาแต่ไสก่อนครับ
มาแต่
แต่กี้เฮ็ดงานอยู่
แต่ก่อน
อยู่กรุงเทพครับผม
อยู่กรุงเทพ
ครับผม
ก็พอดีอยู่ในช่วงโควิดเนาะ
ครับตกงานก็เลยมาอยู่บ้าน
ตกงานก็เลยมาอยู่บ้านไม่เฮ็
อืม
ครับไม่
ดเกษตรผสมผสาน
ครับผม
ก็เลี้ยงงัว
ครับ
เลี้ยงงัวปลูกผักปลูกหญ้าปลูกพริก
ครับ
สมปี
ครับผมปลูกพืชผล
อ่า
ร่วมนะครับ
เฮ็ดได้ทุกอย่างตามที่สามารถเฮ็ดได้เนาะ
ครับผมฟังกับปลูกบักอื้อบักทั่ว
อ่าบักอื้อบักทั่ว
บักกระเทศ
ตามตามขอบโพ่นเนาะขอบโพ่น
ครับผมครับ
ตัวนี้ก็เอาไว้จะกิน
ครับ
บ่ได้ไว้จะขาย
อ๋อครับ
คือ ตัวกินนี่กินบ่อึดบ่อยาก
ครับ
เหลือกินไว้ขายแต่ว่าบักพริกกินบ่เบิด
ครับผม
บักพริกกินบ่เบิด
ครับพี่น้องมากขอกะให้
อ่า พี่น้องมาขอกันให้เบิ่งกล้วยพี่น้อง
ครับผม
กล้วยกับต้นว่าใหญ่ปานใดดอกแต่ว่าหน่วย เบิ่งหน่วยเป็นแต่กินครับ นี่คือในเรื่องของการเฮ็ดเกษตรผสมผสานทั้งหมดก็มีปลากล้วยครับ ปลากล้วย ช่วงฮ้อนๆแรงๆก็ธรรมดาเนาะต้นกล้วยเนาะ
ครับผม
เออบักเอื้อ บักเอื้อ
เกลือมะเขือเทศ
อ่าบักเอื้อบักเขือ สิ่งที่เฮาใส่อยู่ในโก้เฮือนเฮา อ้าว ไก่พี่น้องได้เห็นล่ะนี่บ่ได้ตัวครับ ปลูกอยู่ปลูกกินเป็นดอกเป็นหน่วยได้ผลผลิตดี เดี๋ยวมาเบิ่งสา โอ้สนใจต้นนี้แห้งบ่นี่ สนใจต้นนี้แห้ง สาหน่วยนี่ขุดโดนและบ่
เป็นพุทธดนแล้วครับ
เป็นสาเกษตรเป็นบ่
ครับผม
เป็นเป็นสาเกษตรใส่งบหลวงส่วนหนึ่ง
ครับ
ใส่งบเจ้าของซอยส่วนหนึ่ง
ครับผม
อือฮึ
เพราะว่างบหลวงมันได้น้อยๆ
ครับ
เฮาก็เลยใส่งบเจ้าของเพิ่มให้มันได้สาหน่วยใหญ่ขึ้น
ครับ
เก็บน้ำดีเพราะว่าตัวนี้มันเป็นดินเหนียวเนาะ
ครับผม
มันเป็นดินเหนียวดินเหนียวนี่เม็ดดินมันจะน้อย มันจะแน่นเก็บน้ำได้ดีคือหมายความว่า น้ำที่อยู่ในสาหน่วยนี่นี่ มันเป็นดินเหนียวพี่น้องเป็นดินเหนียวเขาสังเกตว่าดินเหนียวมันเป็นอะไรนึงขอบสามันบ่พัง ขอบสามันบ่พังบัดนี้น้ำใส
ครับ
น้ำใสแบบนี้ล่ะใสกับว่ามันใสติงดิ่ง
ครับ
ใสตามสภาพของดิน
ครับผม
อ่าตามสภาพของดิน มันนี่ดินเหนียวเนี่ยมันจะอุ้มน้ำได้ดี อุ้มน้ำได้ดีน้ำลงมานี่ มันบ่หายไปใส่มันบ่ได้ซึมลงใต้ดิน
ครับ
มันยังอยู่แต่ว่าที่มันเบิดไปมันเบิดไปย้อนเฮาไปหดผักหดหญ้า
ครับผม
มันนี่อยู่นี่นี่ กำลังลงบัวแต่ว่าที่อยู่ในน้ำตัวนี้นี่คือ เลี้ยงหยัง
ปลานิ่นครับผมนิ่นปลานิ่นซีพี่ครับปลาเข็งใหญ่ครับ
เลี้ยงปลานิ่น เป็นปลานิ่นซีพี่กับปลาเข็งใหญ่
ครับผมเข็งกายพันธุ์เพิ่นนะครับ
เออ
หมอชุมพร
มันนี่
อืม
ซื้อพันธุ์มาจากไหน
มาจากประมงครับประมงศรีเกตครับผม
เอาพันธุ์มาจากประมงศรีสะเกษ
ตัวจักบาทอะ
เอาพันธุ์เอาพันธุ์มาจากประมงศรีสะเกษนะครับ
ครับ
เอามาปล่อย
ครับ
ล่องหลายปานไหน
อยู่นี่พันกว่าโตครับ
พันก็โต
ครับผม
หมายถึงปลาเข็ง
ปลาเข็งนี่ประมาณห้าร้อยครับ
ปลาเข็งห้าร้อย
ปลานิ่นพันกว่าครับ
ปลานิ่นพันก็โต
ครับผม
สาบักใหญ่คือล่งหน่อยแท้
<laughs> ก็ล่องครับเทื่อแรก
ทดลองเทื่อแรก
ลอง
ครับผม
ยังบ่ได้หูผล
ครับ
มันนี่เพิ่นบอกว่าเวลาเอามาปล่อยนี่ใส่เวลาโดนปานใดนี่
ผมว่า
เอามากินได้
สี่เดือนครับหาเดือนเต็มที่
หาเดือนเต็มที่เป็นบ่ใหญ่เต็มที่คือหาเดือน
ครับผม ครับ
มันนี่ลงมาจากเดือนแล้ว
อีกสองเดือนครับ
สองเดือนแล้วอีกสามเดือนตอนนี้มกรากุมภามีนาเมษาโอ้เมษาราคาปลาเด้อบัดนี้
ครับผม
บ่เป็นราคาถึกๆได้ราคาปลาเมษา เดี๋ยวเมษาสิมายามใหม่เด้อ
ครับผม
เมษาสิมายามใหม่ พูนไกลๆพุ่นแน่เห็นเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอหาบ้านเห็นมั้งครับ
อ้าวเดี๋ยวเบิ่ง เพิ่นจะวานหัวหาได้เบิ่งตามมาพี่น้องตามมา
ครับผมแมนครับของลุงดมตัวนั้น
อืม อ้าว
มันจะเขาบ่ปลา
เบิ่ง ผู้ใดมัก ไอ้แนวทางไอ้แนวทางเกษตรผสมผสานที่เพิ่นพักกันเว้าติดปากโคกหนองนาเนาะ
ครับ
โคกหนองนาตอนนี้อยู่โคกอีหลีได้นี่ อันนี้คือโคกอีหลีขุดสา
มันบ่ เขาจ้อยปลาปลามันอยู่แดดบ่เขามา
ป่ามันอยู่แดด
ครับผมพูด
เพราะว่าพุ่นมันอยู่กลางสาพุ่นครับเราอยู่กลางสาพุ่น แนววานให้กินแต่มันก็บ่อยากกินปานใดแล้วเนาะ
ครับ
เออมันกินอิ่มแล้วมันบ่แม่นว่าไอ้ถือย่างมันอยากไง มันเห็นอาหารมันกันลอยเสยอยู่พุ่นน่ะ เห็นอาหารก็ลอยเสยอยู่ เข้ามาแม่บ่อยาก บ่อยากให้พี่น้องเห็นโตบ่เดียวเนี่ย เมษานี่เสร็จได้นี่ ในรูปแบบของเกษตรผสมผสานโคกหนองนาโมเดลที่เพิ่นเว้ากันติดปาก
ครับ
ที่ว่าโคกหนองนานี่เป็นยังไงหนึ่งขุดสาล่ะ
ครับผม
ขุดสาขุดสาอยู่ในโคก
ครับ
ที่หมองนี้เป็นที่โคกพี่น้องที่หมองนี้เป็นที่โคกขุดโคกให้เป็นหน้าให้เป็นหนองเก็บน้ำไว้
แม่นครับ
บัดนี้ก็ ที่เขาเห็นปลูกพริกปลูกผักปลูกหญ้าทั้งพุ่นเนี่ย
ครับ
มันกลับเป็นที่โน่น
ครับนี่กับปูค่า
บ่เป็นที่ลมอันนี้ก็ปลูกคา
ครับผม
ก็สามารถขุดขายได้เป็นคาเหลืองเนาะ
ครับผม
เป็นคาเหลืองอย่างดี ขายตลาดส่งตลาดได้แล้วก็รักษาสภาพของดินไว้ดินพังแต่ว่าช่วงนี้นี่มันแห้ง
ครับ
มันแห้ง ก็ล่อล่อขยายพันธุ์ต่ออันนี้คือโครงการโคกหนองนาที่เฮาเอามาลองเฮ็ดเบิง แต่ว่าเป็นปีแรกที่เฮาลงปลา
ครับผมปีแรกทดลอง
ก็ลองเบิ่งว่า ปลาเข็ง ที่เฮาเว้าติดปากปลาเข็งซีพีเนาะเพราะว่าเฮาเพาะพันธุ์เองบ่ได้เฮาใส่พันธุ์เพิ่นมา
ครับผม ครับ แม่นครับ
ก็ ซีพีเป็นคนวิจัย
ครับผม
พัฒนาสายพันธุ์เฮาก็เอาของเพิ่นมาลงลองเบิ่งปีนี้ว่าปูไอ้เลี้ยงปลาเข็งอยู่ในหนองสา ระยะเวลาห้าเดือนนี่ที่ได้ดีส่ำใดเป็นการทดลองปีแรกหลังจากที่เฮาเจอสภาพของโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ ครับผม ครับ
โควิดมายามและก็พักกันบ่มีการมีงานเฮ็ดกลับมาบ้านมาซอง
แม่นครับ
มาพัฒนาบ้านเจ้าของมานี่
ครับ
มายึดการเกษตรซึ่งมัน สามารถเลี้ยงตัวเองได้
ครับ
บ่ร่ำบ่รวยดอกพี่น้อง
ครับผม
ผู้ใดเฮ็ดเกษตรบ่มีผู้ใดมีเงินล้านดอกแต่ว่าบ่มีผู้ใดจน
แม่นครับ พอได้อยู่ได้กิน
บ่มีผู้ใดอด
ครับ
บ่มีผู้ใดอยากมีพ่ออยู่พ่อกินมีบ่อึดบ่อยาก นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของการเกษตรเนาะ
ครับผม
ฝากพี่น้องบ้านเฮาถ้าผู้ใดจะมาเฮ็ดเกษตรเพื่อต้องการเงินล้านนี่บ่มีแต่ว่าเรื่องอยู่เรื่องกินมีบ่อึดบ่อยาก
บ่ครับ ครับผม
เลี้ยงหมูหมากาไก่ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
ครับ
เลี้ยงปูเลี้ยงปลาปลูกผักปลูกหญ้ากินได้เบิดปี
ครับ ครับ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่คือความอุดมสมบูรณ์ของการเกษตรเนาะฝากพี่น้องไว้ในเรื่องของการเกษตรผสมผสานโคกหนองนาโมเดลที่พี่น้องได้ยินติดหูนี่แหละคือตัวอย่างหนึ่งของการเกษตรยุคใหม่สมัยใหม่ นะครับถ้าพี่น้องสนใจติดตามช่องกว้างอีหลีเด้อ กว้างอีหลีสิพาพี่น้องมาเบิง มายามพี่ยามน้องมาเบิงการเกษตร เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาอาชีพเจ้าของต่อไปเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องติดตามอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้นำเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ อ้าว อำลาพระจากพี่น้องไว้ซ้ำนี่ล่ะ
สวัสดีครับ